วรุอินทรมงคลขึ้นบนเวทีครับขอเสียงปรบมือต้อนรับเจ้าบ่าวของเราหน่อยครับผม เดินทางมา จากกรุงเทพมหานครเลยนะครับ เดี๋ยวขอจัด เสื้อผ้าให้เจ้าบ่าวเล็กน้อยนะเพื่อถ่ายภาพมาจะได้หล่อที่สุดนะครับผมในงานวันนี้ ครับผมและต่อไปนะครับ ก็จะขอเรียนเชิญเจ้าบ่าวนะครับผมได้ มีคำถามอะไรคาใจสอบถามได้เลยนะครับเฒ่าแก่ทั้งสองฝั่งครับผมอ่า พูดใส่ไมค์ได้เลยนะครับ ครับผมเป็นเฒ่าแก่ฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับผมขอเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นฝ่ายเจ้าสาว คุณแม่เจ้าบ่าว น้องก็เป็นพี่เป็นป้า อันนี้ดีใจมากนะคะ ได้ รับหลานชายมาเป็น เขยบ้านนี้ ไม่ทราบว่า จะคิดเหมือนทางเราหรือเปล่าคะว่าดีใจเช่นเดียวกันที่เราได้เป็นดองกัน <laughs> ถ้าถ้ายังไงก็ ยังไงก็ขอให้ฝากฝากหลานหลานชายด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ ฝ่ายเจ้าสาวครับจะตอบยังไงดีครับฝ่ายเจ้าบ่าวเสนอมาอย่างนี้แล้วครับผมป้าสวยครับ
อ๋อค่ะ ยินดีค่ะ ยินดีเพราะว่ารู้จักน้องโอ๊ตมานานแล้ว นะคะ ก็ ดีใจนะคะที่จะมาเป็นทองแผ่นเดียวกันเนาะ ทุกอย่างก็ยินดีรับเป็นเขยสกลนคร นะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันก็ฝ่ายเจ้าสาว ฝ่ายเจ้าบ่าวก็ยินดีจะรับ สะใภ้สกลนครเช่นเดียวกันนะคะ
ท่านใดมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ ทางเฒ่าแก่ครับ
วันนี้เราได้ทำสินสอดทองมั่นแต่งนะคะ
ครับ
งานแต่งเอามาสู่ขอทางสะใภ้นะคะ มีแหวนสองวงแล้วก็มีเงินสามแสนทองทองทองคำค่ะ แต่ไม่ทราบว่าตรงบ้านพอดีไหม จะมี กับเรานะคะ
ครับผมขอบคุณครับ เถ้าแก่ฝั่งเจ้าสาวครับ
ยินดีรับค่ะ ยินดีรับของฝ่ายลูกเขยเจ้าบ่าวค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ ยินดีมากเลยค่ะเนาะจ้ะ ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับยินดีขอเสียงปรบมือหน่อยครับผม ถือว่า ทั้งสองฝ่ายนะครับมีความยินดีและก็เห็นพ้องต้องกันนะครับว่ายินดีรับเจ้าบ่าวนะครับมาเป็นเขยนะครับแล้วก็เดี๋ยวสักพักนะครับเราจะมีการนับสินสอดทองมั่นว่าเอ๊ะที่สัญญามาเนี่ยตรงกันไหมนะครับแล้วก็ลำดับนี้นะครับจะขอเรียนเชิญทางเจ้าบ่าวนะครับได้ ขอขมานะครับในส่วนของ แม่ของเจ้าสาวนะครับผม ครับเจ้าบ่าวนะครับก็ทำพิธีขอขมา แม่เจ้าสาวนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการมอบตัวนะครับว่าจะเป็น มาเป็นลูกชายของบ้านนี้นะครับมาเป็นลูกชายของคุณแม่นะครับผมวรดานะครับผม ครับผมขอบคุณครับผม